ถ้าพูดถึงเครื่องบินสอดแนมที่เร็วที่สุดของสหรัฐอเมริกา เพื่อนๆหลายคนต่างก็รู้กันดีว่าคือ เอส อาร์ เจ็ดสิบเอ็ด Blackbird แต่ทว่าในปัจจุบันสหรัฐก็ได้ปลดประจำการ ซึ่งทำให้สหรัฐจำเป็นต้องพัฒนาเครื่องบินรุ่นใหม่ เพื่อเข้ามาแทนที่บทบาทที่หายไป ความเป็นไปได้ของโครงการ Lockheed Martin เอส อาร์ เจ็ดสิบสอง ซึ่งมีฉายาว่าลูกชายของ Blackbird เครื่องบินรุ่นนี้นะครับ เพื่อนๆหลายคนน่าจะรู้จักกันดี เพราะว่าไปโผล่ในหนัง Top Gun เป้าหมายของโครงการนี้คือการพัฒนาเครื่องบินความเร็วเหนือเสียง ระดับไฮเปอร์โซนิกซึ่งสามารถทำได้มากกว่ามาคห้าขึ้นไป แต่ทว่าเป้าหมายของโครงการนี้นะครับ เอส อาร์ เจ็ดสิบสอง จะต้องสามารถบินที่ความเร็ว หก เท่าของความเร็วเสียงได้ประมาณ หกพันสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือที่ความเร็วมัคหก ซึ่งมีความเร็วกว่า เอส อาร์ เจ็ดสิบเอ็ด Blackbird ประมาณ สอง เท่า จุดเริ่มต้นของโครงการนี้นะครับ บริษัท Lockheed Martin ได้เสนอแนวคิดลูกของ เอส อาร์ เจ็ดสิบเอ็ด Blackbird ในขณะเดียวกันมีรายงานในช่วงปี สองพันสิบแปด คาดการณ์ว่าปี สองพันยี่สิบห้า คือช่วงทดสอบบินนะครับ และอาจจะเข้าประจำการประมาณปี สองพันสามสิบ